ไทเทเนี่ยมปล่อยเพลงใหม่ พ่อมึง เจอเม้นฉะสนั่น เพลงโคตรตกยุค ตำนานทำได้แค่นี้ เพิ่งปล่อยผลงานเพลงใหม่ออกมาไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกห้า สำหรับแรปเปอร์รุ่นใหญ่ไทเทเนี่ยม โดยเพลงใหม่คือเพลง พ่อมึง มีเนื้อหาประมาณว่าพวกตนเป็นรุ่นพ่อ ถ้าจะเทียบระดับมึงน่ะเปรี้ยวปลอม แถมไม่เฟี้ยวพอ กูน่ะรุ่นพ่อ พ่อมึง พ่อมึงโดยในเนื้อหาของเพลงซึ่งมีการเขียนรามที่มีเนื้อหาระบุประมาณว่าไม่ต้องถามว่าใครสร้างมาตรฐานให้พวกมึงตาม และยังมีอีกว่าการพูดถึงว่าตัวเองเป็นรุ่นใหญ่ที่เป็นผู้บุกเบิกเส้นทาง โดยล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องคอมเมนต์ก็เจอคนวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น โดยบอกว่าผู้ใหญ่ที่กร่างกับเด็กเป็นพ่อที่ดีให้กับใครไม่ได้หรอก ถ้าตำนานทำเพลงได้แค่นี้ก็อยู่เป็นตำนานต่อเถอะครับรุ่นพ่อแล้วไง เพลงจะบอกอะไรยังไม่ค่อยเข้าใจ รู้สึกว่าแค่จะข่มว่ากูมาก่อนนะ รุ่นพ่อมึงนะ แล้วก็พ่นคำหยาบ นอกจากนั้นก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อารมณ์ที่สัมผัสได้จากเพลงนี้ก็คือ ไม่ชอบที่เด็กสมัยนี้เก่งไวเกิน ไม่ชอบที่ข้ามหน้าข้ามตา ไม่ชอบที่มีคนฟังมากกว่า สำเร็จไวกว่า ด้วยเหตุผลที่ว่าตนเองมาก่อน แถมตนเองเป็นคนเริ่มแรปอันดับแรกๆของไทย ซึ่งกว่าจะสำเร็จได้มันเหนื่อยและนาน จากที่ฟังคือเหมือนพี่อิจฉาเด็กอะเหมือนไม่อยากปรับตัวทั้งที่โลกหมุนทุกวัน เหมือนพยายามจะบอกว่าแรปจริงๆต้องกูเท่านั้น คนอื่นไม่ใช่ของจริง ซึ่งถ้าคิดแบบนี้อยู่ มันก็หมดยุคพี่แล้วแหละ เพลงนี้สื่อได้เยอะเลยว่าโตแต่ตัวเป็นไง เด็กจะไม่เคารพเอานะพี่ ทุกวันนี้แรปเปอร์รุ่นใหม่รวมไปถึงคนฟังแม่งยกไทเท อยู่เหนือชั้นอยู่ละ ไม่มีใครดิสหรือไปก้าวก่ายเลยนะพี่ น่าจะจบแบบตำนานไปสวยๆ ไม่น่าปล่อยเพลงแบบนี้ออกมาเลย มันทำให้เห็นว่าความคิดที่ว่าไทเทอยู่คนละชั้นนั้นมันจริง ผิดนิดเดียวคือไม่ใช่ชั้นบนแค่นั้นเอง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ